อะไหล่ตัวนั้นก็เอามาคือราคามันถูกกว่าในไทยแบบเยอะมากหาร 4หาร 5ไปเลย
แล้วมันสามารถใช้กันได้เลยเหรอ
ใช้ได้ค่ะ
มันถูกกว่าเท่าไหร่ในไทยซื้อเท่านี้หนูซื้อมาเท่าไหร่
ในไทย450ไปจีนก็เหลืออยู่ประมาณ50อะไรแบบเนี้ย ถูกกว่าแบบเยอะเยอะมากๆหนูก็เลยต้องเอาเข้ามาแล้วพอถ้าเอาเข้ามาเราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น
พื้นเพน้องฝ้ายเนี่ยหนึ่งเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์สองจบปริญญา4ใบ ปริญญาตรี
ปริญญาตรีแล้วก็โทด้วยค่ะ
เรียนอะไรกันนักหนาโทด้วย
อนาคตก็อยากเปิดสอน
อ๋อจะเปิดสอน
ใช่เพราะคนถามมาเยอะอยากให้สอน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาซ่อมสกัดใหญ่กันนะคะรุ่น15กิโลลูกค้าไม่ได้แจ้งอาการค่ะมาถึงเราก็ต้องเช็คไฟก่อนเลยไฟมาปกตินะคะสวิตช์ใช้ได้ก็เสียบปลั๊ก test เลยค่ะสรุปว่ามันแยกไม่แรงค่ะไม่มีแรง
สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพครับวันนี้ EP นี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงพัทยาแล้วและวันนี้นะฮะเราอยู่กับดาว TikTok ดวงใหม่บนโลก TikTok ซึ่งจริงๆแล้วผมเพิ่งเห็นนะปัจจุบันเนี่ยผมมันจะชอบไลฟ์ตอนกลางคืนแล้วผมก็ไลฟ์ก็ไปดู feed หน้าหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงซ่อมแยกตัวเบ้อเร่อเลยเขาเรียกแยกใช่ไหม แยกตัวใหญ่มากแล้วก็ซ่อมเองผมก็เลยว่าเฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะทำไมเด็กคนนี้มันเก่งจังเลยแล้วมันรู้สึกแบบความน่าสนใจของเขาคือผู้หญิงตัวเล็กหน้าตาดีแล้วมาไลฟ์สดหรือทำซ่อมพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะชื่อฝ้ายนะคะเป็นเจ้าของบริษัทฝ้ายการช่างจำกัดค่ะ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ละ
ปัจจุบันอายุ31ปีค่ะ
31 ปีน้องฝ้ายคือหนูคือตัวเป็นๆหนูซ่อมจริงเปล่าวะโกบอยอยากรู้
ซ่อมจริงค่ะ
ไอ้เครื่องที่ทั้งข้างหลังบริษัทคุณนี่คือหนูซ่อมผ่านการซ่อมมาหมด
หนูซ่อมค่ะ
จำเป็นต้องเรียนรู้หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
โอ้ทำไมเก่งไปเรียนรู้ได้จากไหนยังไง
เรียนรู้คือพ่อหนูสอนก่อนค่ะแล้วหนูก็ศึกษาเพิ่ม
จริงๆหนูเป็นผู้หญิงแล้วอยู่ๆทำไมถึงมาอยากเรียนรู้แล้วก็มาชอบไอ้เรื่องแบบนี้มาซ่อมแบบนี้ซะละ
ค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่เป็นค่ะยังไม่รู้จักเครื่องมือว่าประแจคืออะไรยังไม่รู้จักเลยตอนนั้นแล้วพ่อหนูเป็นผู้รับเหมาแล้วมีเครื่องมือก่อสร้างเนี่ยเสียเยอะแล้วก็เสียบ่อยด้วย
ครับ
เวลาไปซ่อมก็ต้องส่งเข้ากรุงเทพซึ่งมันนานแล้วพ่อก็ซ่อมเองเริ่มแรกซ่อมแต่สายจี้ปูนก่อนค่ะแล้วพอพ่อเริ่มซ่อมตอนนั้นซ่อมแค่ในไซต์งานก่อสร้างแล้วมีเพื่อนพ่อก็เอามาซ่อมเพิ่มมันก็เยอะขึ้นพ่อก็เลยมาเช่าตึก
อือฮะ แล้วหนูไปเรียนรู้ได้ยังไงลูกหนูไปเรียนรู้วิธีการซ่อมได้ไงพ่อสอนเหรอ
พ่อสอน
พ่อสอนทุกอย่างเลย
ไม่ทุกอย่าง
แล้วทำไมเราถึงอยากเรียนรู้ว่าปกติต้องบอกก่อนนะพื้นเพน้องฝ้ายเนี่ยหนึ่งเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์สองจบปริญญา4ใบ ปริญญาตรี
ปริญญาตรีแล้วก็โทด้วยค่ะ
เรียนอะไรกันนักหนาโทด้วย
ตรี2แล้วก็ปวส1แล้วก็ปโทอีก1
ปวสนี่มันเป็นปริญญาเหรอหรือว่าไงโกบอยไม่เข้า
อนุปริญญา
อนุปริญญาจบปวสปริญญาตรี2ใบแล้วปริญญาโท1ใบแล้วก็มาซ่อมงานเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อน้องฝ้ายหนูเรียนเพื่ออะไรอ่ะบอกโกบอยสิ
คือตอนแรกหนูเรียนวิทยากรการคอมพิวเตอร์จบป.ตรีมาก่อน
เออ อืม
ตอนนั้นก็ซ่อมอะไรไม่เป็น
อืม
หนูก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปทำทางไหนก็เลยมาช่วยพ่อ
ตอนที่เรียนหนูตั้งหลักของหนูไว้ยังไงบ้างอนาคตวางว่าชีวิตเราอยากจะทำอะไรเรามีเป้าหมายเรามุ่งด้านไหนอะไรยังไง
ตอนที่เรียนหนูก็อยากเป็นโปรแกรมเมอร์แต่หนูว่าตอนเรียนจบหนูไปทำงานได้2
เออ
เดือนเขียนเว็บไซต์อะไรพวกนี้แต่มันรู้สึกว่าพ่อสอนตลอดว่าไม่ให้เป็นลูกน้องใครหนูก็เลยลาออกตอนนั้นอ่ะแล้วก็มาช่วยพ่อ
แล้วโปรแกรมเมอร์หนูก็สามารถทำของหนูเองได้นี่ก็เปิดบริษัทเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนได้ไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยก็เลยมาช่วยพ่อแล้วมันก็ไอ้ที่หนูต้องมาทำตรงเนี้ยหนูก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำแล้วก็ไม่ได้ชอบอะไรมากแต่หนูลงทุนไปแล้วเพราะว่าเงินเก็บหนูตอนเรียนอ่ะหนูเอามาซื้ออะไหล่เครื่องมือเพื่อที่จะเอามาซ่อม
จริงๆมันอย่างนี้มันควรที่จะแบบมันเริ่มจุดเริ่มต้นคุณกูบอยยังหาไม่เจอเลยว่าอะไรที่มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยากจะเปิดร้านเป็นเรื่องเป็นราวแรงบันดาลใจหนูมันคืออะไร
เนี่ยค่ะ อืม ต้องเล่าตั้งแต่แรกเลยถ้างั้นอ่ะ
เอออยากรู้แรงบันดาลใจน้องอ่ะ
ตอนแรกแรงบันดาลใจคือหนูอยากได้ทุนคืนก่อนก็ตอนแรกที่พ่อเปิดร้านซ่อมสายวายอ่ะไม่มีกำไรเลยแค่พอจ่ายค่าเช่า
ซ่อมสายวายคือ
สายจี้ปูนนะคะด้วย
อ๋อสายวายมันเป็นเหมือนสายไฮดรอลิกที่จี้ปูนอันนี้คืองานแรกที่พ่อเปิดซ่อมเหรอ
สายวายจี้ปูน จี้ลงไป ค่ะ งานแรกพ่อเปิดซ่อมแต่สายวายตอนแรกอ่ะแล้วก็ไม่มีกำไรมาปีหนึ่ง
ครับ อืม
หนูก็เลยมาดูแล้วเห็นจุดอ่อนว่าอะไรเราได้มาแพงหนูก็เลยไปหาในออนไลน์ว่าตรงไหนมีที่ถูกก็ไปเจอที่จีนเขามีการแสดงสินค้าจากทั่วโลกเลยค่ะรวมผู้ผลิต
ครับ
หนูก็เลยชวนพ่อบินไปจีนเลย ไปนำเข้าอะไหล่มาล็อตแรกไอ้ล็อตนั้นก็เอาเงินเก็บหนูตอนเรียนนั่นแหละไปนำเข้า
ตอนนั้นเงินเก็บหนูมีเท่าไหร่ลูก
200,000
200,000บินไปจีน
ไปกับพ่อ
ค่าตั๋วบินไปจีนกับพ่อหมดไปเท่าไหร่
ประมาณ60,000
60,000แต่ใช้เงินเก็บ200,000เพื่อไปซื้ออะไร
ค่ะ เพื่อไปซื้ออะไหล่
อะไรมันสามารถใช้กับสายวายได้หมดไหม
อะไหล่ตัวนั้นก็เอามาคือราคามันถูกกว่าในไทยแบบเยอะมากหาร4 หาร5 ไปเลย
แล้วมันสามารถใช้กันได้เลยเหรอ
ใช้ได้
เออ
ค่ะ
มันถูกกว่าเท่าไหร่ในไทยซื้อเท่านี้หนูซื้อมาเท่าไหร่
ในไทย450ไปจีนก็เหลืออยู่ประมาณ50อะไรแบบเนี้ย ถูกกว่าแบบเยอะเยอะมากๆหนูก็เลยต้องเอาเข้ามาแล้วพอถ้าเอาเข้ามาเราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น
เออ แล้ววิธีเรานำเข้าเราไม่ได้มีเรื่องของโลจิสติกเราไปเรียนรู้ยังไง
หนูเรียนหนูไปซื้อคอร์สเรียนนำเข้าเลยซื้อคอร์สเลยว่าจะเนี่ยหนูจะนำเข้าอันเนี้ย
ทำเองหมด
แล้วหนูก็เรียนใช่ก็ พาพ่อบินไปจีนแล้วก็ติดต่อโรงงานซัพพลายเออร์เป็นผู้ผลิตเลยแล้วก็นำเข้ามาปุ๊บ
อืม
พอเข้ามาล็อตแรกคนงานที่ทำสายวายตอนแรกอ่ะเขาลาออกแล้วก็ไม่มีใครซ่อมพ่อก็ไม่มาทำอยู่แล้วเพราะพ่อทำรับเหมาก็ยุ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ แล้วทำไงได้เราเสียเงินไป200,000แล้วอ่ะ
ใช่ หนูลงทุนแล้วไงหนูก็ต้องเอาคืนให้ได้
เออ เออ
โดยการต้องซ่อมเอง
ต้องหัดซ่อมเอง
ใช่
เริ่มจากเราคนเดียวเนี่ยนะ
เริ่มจากใช่คนเดียวเลยเพราะตอนนั้นหาใครไม่ได้แล้วจะเอามาซ่อมตรงนี้
เออฮะ
ก็เลยต้องเป็นหนูแล้วแหละ
เออฮะ
ค่ะก็เลยเริ่มทำตั้งแต่ตรงนั้นแล้วการเริ่มทำมาหนูไม่ใช่ช่างตั้งแต่แรก
อืม
ก็เลยต้องไปเรียนต่อปวสเพื่อเอาพื้นฐาน
เรียนก่อสร้าง
จบป.ตรีมาแล้วไปเรียนปวสช่างกลอีกเพื่อเอาพื้นฐานตรงนั้นน่ะเอามาทำในงาน
ใช้เวลาเรียนอีกกี่ปี
2 ปีใช่
เดี๋ยวนะคุณซื้อของมาต้องใช้เวลาอีก2 ปีกว่าจะคืนทุน
ใช่เพราะ
แล้วของนั้นมากองอยู่ตรงนั้นน่ะไม่แล้วจะทำไงอ่ะต้องรออีก2 ปีงั้นเหรอ
คือตอนเรียนหนูก็ซ่อมไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วลูกค้าเริ่มมีแล้วไงตอนนั้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
ลูกค้าเริ่มมีเราก็คิดว่าทางเนี้ยเราหาเงินได้แล้วเราเรียนเพิ่มอีกเราก็ซ่อมอย่างอื่นได้เพิ่มเพราะตอนนั้นไฟฟ้ายังซ่อมไม่ได้พวกแยกพวกอะไรพวกนี้ก็ไปเรียนเพิ่มเขาสอนพื้นฐานสอนงานกลึงหนูอ่านหลักสูตรแล้วมันตรงอย่างเนี้ยหนูเลยเรียนตอนเรียนก็ทำร้านแล้ว
ครับ อืม อืม
แล้วร้านพ่อก็ไม่ได้มาดูนานๆมาเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
แต่ไม่ได้ร้านนี้
ไม่ใช่ค่ะเช่าอยู่เช่าตึกข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ ตึกข้างหน้าห้องเดียวตอนนั้นทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ห้องเดียวค่ะ
อืมแล้วไงต่อ
พอทำไปสักพักก็เริ่มมีรายได้หนูก็มาซื้อตึกนี้เลย
เออไอ้200,000ทุนที่ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมาใช้หมดไหมในวันนั้นในครั้งนั้นปัจจุบันเนี้ยหมดไหม
ในครั้ง หมดไปแล้วค่ะ
หมดไปล็อตหนึ่งแล้ว
เอามาหลายล็อตแล้ว
แล้วเริ่มต้นจากนั้นคือเราต้องไปเรียนด้วยเพื่อเรียนรู้กับมันเป็นคนจริงจังเราเป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก
ค่ะ ใช่ จริงจริงจังมากเรียนหนูก็เรียนแบบจริงมาก
เออฮะ
จะเอาให้ได้คือตั้งใจทุกอย่าง
พ่อแม่หนูสอนมันยังไงว่าทำไมน่ารักจังเลยหนูเป็นคนแบบเป็นเด็กที่จริงจังกับชีวิตมากเลยนะวางแผนอนาคตชีวิตตัวเองยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะ เอาระยะใกล้เลยคือหนูก็จะซื้อตึกข้างๆเนี่ยอย่างแรก
ไอ้สองตึกไอ้สองห้องนี้คือซื้อสด
ค่ะ
ไอ้นี่ซื้อจากน้ำพักแรงที่คุณซ่อมคุณทำงานมา
ใช่
แล้วก็ซื้อมา
ค่ะแล้วก็
นี่คือซื้อสดเลย
ค่ะ
เริ่มจากห้องที่พ่อไม่มีกำไร
เช่า ใช่ค่ะ
พอมาซื้อสองตึกนี้ขยายไปเรื่อยๆไอ้พวกแยกนี่คือมันได้ผลจากที่เราไปเรียนปวสมา
ใช่ค่ะมีพื้นฐานแล้วก็ตอนเรียนเขาไม่ได้สอนแบบซ่อมแยกเลยนะคะเขาสอนแค่ระบบไฟอะไรพวกนี้แต่ที่หนูได้นี่คือหนูไปแอบจำอีกร้านนึงมา
อ่ะฮะ อ่าฮะ แปลว่าหนูต้องไปเป็นลูกน้องเขาเหรอหรือว่าไง
หนูไม่ได้เป็นลูกน้องหนูไปเป็นลูกค้า ไปเป็นลูกค้าเขา
เออ
ก็คือตอนแรกที่เราซ่อมแค่สายวายคนที่เอามาซ่อมเขาก็บอกว่าซ่อมแยกซ่อมสว่านได้ไหมหนูกลัวเสียโอกาสตรงนั้นหนูก็รับไว้ก่อนแต่จะซ่อมยังไงเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีทีนี้ก็มีร้านหนึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะเขาก็ซ่อมพวกแยกอะไรพวกนี้หนูก็เอาของลูกค้าที่รับไว้ไปให้เขาซ่อม
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ไปนั่งดูเขาไปนั่งดูว่าเขาแกะยังไงถอดยังไงจนซ่อมได้นะคะ
โอ้โห แล้วหนูไปดูคือไปรักวิชาเขาไปครูพักรักจำ
ใช่ ไปจำเขา
แล้วก็เอาพื้นฐานที่ตัวเองเรียนมาใช้ทุกอย่างมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีการเรียนการสอนที่บอกว่าวิธีซ่อมเครื่องตัวนี้ตัวนี้ทุกอย่างเนี่ย
ใช่มันรวมกัน ไม่มีเลยค่ะ
มันอยู่ที่การลองผิดลองถูกของหนู
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมถึงจะซ่อม ของแต่ละอย่างแต่ละอย่างได้อย่างเช่นแยกอะแยกตัวใหญ่อะใช้เวลานานกับมันนานมากน้อยขนาดไหน
แยก ก็หนูก็ไปดูเขาประมาณ2 รอบไปนั่งดูเขาซ่อม2 รอบแล้วก็มาทำเองได้
เก่งอะ
ไม่นาน
เป็นเด็กที่ขวนขวายมากเนาะหลังจากนั้นพอเราซ่อมแยกซ่อมอะไรพวกนี้เสร็จแล้วอะเรารู้สึกเป็นแล้วเราขยายเปิดร้านแล้วร้านตรงนู้นเป็นร้านเช่าหนูคืนบ้าน
ค่ะ คืน ค่ะ
แล้วหนูก็มาอยู่ที่นี่
ใช่
แล้วหนูอยู่ที่นี่หนูวางของหนูยังไงบ้างทำไมแล้วทุกวันนี้คือมีผู้ชายอยู่นี่คือทีมงาน
ค่ะเป็นลูกน้อง
เป็นลูกน้อง
ลูกน้องพ่อหามาให้
แล้วคนที่จะรับมาทำงานกับหนูหนูมีวิธีรับเขายังไงบ้าง
อย่างแรกเลยต้องอายุน้อยกว่าเราเพราะว่าถ้าโตแล้วสั่งไม่ได้
อืม
คนเก่าที่อยู่ร้านอ่ะเขาโตกว่าหนู
อืม เออ
แล้วบอกอะไรเขาเหมือนเขาไม่ฟังเพราะว่าเราเด็ก
หนูเป็นคนจริง หนูเป็นคนจริงจังกับงานมากเวลาสั่งงานหนูดุไหมแต่ดูตาหนูดุมากนะ
เกิน ก็ดุ ดุดุมาก
ดุมาก
เพราะถ้าพูดแบบไม่ดุ
เออ
ไม่ฟังลูกน้องก็ไม่ฟัง
โอ้ดุ เขาเป็นคนตาดุมากคุณผู้ชมเขาเป็นคนตาดุมากแล้วก็เป็นคนแบบจริงจังกับงานมากเอาคุณคิดดูดิเรียนปริญญา3
ค่ะ
ใบแล้วไหนที่เรื่องปวสอีกทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดเลยทุกวันนี้อะไรที่ซ่อมไม่ได้มั้งในร้านคุณผมเห็นมันมีตู้เจนด้วยตู้เจนนี่คือกี่โวลต์เขาเรียกกี่กำลัง
อันนี้หนูก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดลูกค้าเพิ่งจะยกมาน่าจะหลายแรงอยู่ตัวนี้
ทุกวันนี้เอางี้ดีกว่าค่าซ่อมไอ้คุณซ่อมอะไรได้บ้างอุปกรณ์ก่อสร้างได้ทั้งหมด
ก็เกือบ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ถ้าเป็นเจนเป็นอะไรได้ทั้งหมดเลย
ได้ใช่ค่ะ
ลูกค้าจริงๆแล้วของหนูมันมาจากไหนครับ
ตอนแรกก็จะจากเพื่อนพ่อก่อนแล้วหลังๆก็มีลูกค้าจรซึ่งหนูว่าเป็นคนไปแจกใบปลิว
โอ้โหคุณเริ่มจาก marketing ก็คือไปเดินแจกใบปลิวให้คนเห็น
ช่วงไหนที่งานไม่เยอะหนูก็จะขับรถไปแปะใบปลิวตามไซต์ก่อสร้างเลาะไปตามพัทยาตามบางแสนไปแปะหน้างานแล้วก็ไปยืนแจกที่ไทยพัสดุไปคนเดียว
เก่งอะ ไปคนเดียวไปทำ
ใช่
marketing คนเดียว
ก็แปะตามกระจกหน้ารถอะไรช่วงแรก
แต่ ทุกวันนี้โกบอยเห็นคือใน TikTok
ๆนั่นน่ะอันนั้นเพิ่งมาทำเมื่อก่อนปีใหม่นี้เอง
คุณรู้ไหมคุณดังมากใน TikTok อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาซ่อมสกัดใหญ่กันนะคะรุ่น15กิโลลูกค้าไม่ได้แจ้งอาการค่ะมาถึงเราก็ต้องเช็คไฟก่อนเลยไฟมาปกตินะคะสวิตช์ใช้ได้ก็เสียบปลั๊ก test เลยค่ะสรุปว่ามันแยกไม่แรงค่ะไม่มีแรงกระแทก
แล้วได้ลูกค้าจาก TikTok มากน้อยขนาดไหน
เยอะมากมาทุกวันเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติอาจจะระหว่างใน TikTok กับในที่คุณไปแจกใบปลิวอันไหน
TikTok เยอะกว่า
ช่างแล้ว TikTok เยอะกว่า
เยอะกว่ามาก
เห็นผลออนไลน์มั่งแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกทึ่งว่าไม่คิดว่าเขาจะมาซ่อมกับเราเพราะเราก็สอนซ่อมไปหมดแล้วเขาสั่งอะไรไปเปลี่ยนเองก็ได้แต่ทำไมเขามาซ่อมกับเรา
เรามองนี้เห็นอนาคตมองเห็นอนาคตยังไงบ้างกับโลกของออนไลน์
ก็มองว่า คนที่อยู่ไกลก็ส่งมาซ่อมได้เหมือนกัน
ไกลที่สุดของหนูคือที่ไหน
ยะลา
ยะลามันส่งอะไรมาซ่อมแล้วมันจะคุ้มเหรอ
ยะลาส่งตู้เชื่อม
ตู้เชื่อม
ค่ะตู้เชื่อมเหมือนสวิตช์เขาเสีย
นะฮะ
สวิตช์เสีย
สวิตช์เสีย
ค่ะ
ค่าส่งซ่อมมันจะคุ้มกันเหรอ
คุ้มตู้เชื่อมก็หลายพันค่ะ
แล้วค่าขนส่งเพราะตู้เชื่อมมันหนักนะหนูตู้เชื่อม
อันนี้เป็นตู้อินเวอร์เตอร์มือถือประมาณ 2 โล
อ๋อ เป็นมันเขาเรียกอะไรเป็นตู้เชื่อมสแตนเลส
ค่ะ ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์
เป็นตู้เชื่อมสแตนเลสอะไรพวกนี้ป่ะอ๋อ
ค่ะตู้เล็กๆถือได้
เขาเรียกตัวอะไร
ออฟ
ตู้ออกใช่ไหมมันไม่ใช่ตู้เชื่อมเหมือนกับ
ค่ะ ไม่ใช่ตู้ใหญ่
ไม่ใช่ตู้ใหญ่อันนี้ก็ส่งมาซ่อม
ส่งมา
แล้วค่าซ่อมหนูคิดเท่าไหร่
400
ค่าส่งไปส่งกลับมันจะคุ้มไหมสำหรับเขา
คุ้มค่ะเพราะตู้มันหลายพัน
ทุกวันนี้เฉลี่ยแล้วงานที่ได้จากเข้ามาเฉลี่ยแล้ววันกี่ชิ้น
โหเกิน20
ทุกวัน
ทุกวัน
แล้ว เราซ่อมเสร็จวันหนึ่งมีเป้าหมายไหมว่าบอกทีมงานไหมว่าวันหนึ่งมึงต้องซ่อมให้ได้
บอกค่ะแต่บางตัวติดปัญหา
เช่น
โม่ปูนมีปัญหาเยอะที่สุด
โม้ปูนเรื่องอะไรโม้ปูน
โม่ฉาบเรากำหนดว่าเนี่ยวันหนึ่งต้องเสร็จแต่พอมาแกะแล้วถอดไม่ออกเอาเฟืองไม่ออกเพลาไม่ออกใช้เวลาไปนานเกือบวัน
อืม ปัญหาของหนูคืออะไรบ้างตรงนี้ที่แบบว่าคนชอบส่งมาให้ซ่อมแล้วหนูซ่อมไม่ได้มีไหม
ซ่อมไม่ได้ยังไม่มี
ทุกอย่างซ่อมได้หมด
ซ่อมได้แต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าไม่ซ่อมเพราะไม่คุ้ม
ไม่คุ้มอะไรที่มาบ่อยมากที่สุด
สว่านไร้สาย
สว่านนี่คือ ในคลิปมันมีบอกว่าสว่านตัวนี้ให้ดูมันไม่คุ้มนะเพราะว่าคอยมันเป็น
เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมจริงๆแล้วคอยมันควรที่จะเป็น
ค่ะ ทองแดง
ทองแดงแล้วถ้าเป็นอลูมิเนียมหนูต้องทำไงต้องพันใหม่เหรอ
ถ้าเป็นอลูมิเนียมแล้วลูกค้าต้องการเปลี่ยนมันมียกลูกเลยมีสำเร็จยกเปลี่ยนได้เลย
แต่เขาบอกว่ามันไม่คุ้มสู้ซื้อใหม่มันมีที่เป็นดราม่ากันอยู่แต่หนูบอกว่าเฮ้ยที่
นั่นแหละใช่ใช่
มันแพงเพราะว่าอยากให้แกะข้างในดู
ค่ะ
ข้างในเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียม
ใช่ค่ะ
ซึ่งใช้จริงๆแล้วแรงมันไม่เยอะเดี๋ยวมันก็จะเสีย
แล้วมันก็ร้อนเร็วแล้วมันก็พังง่าย
เพราะนั้นควรจะซื้อที่เป็นยี่ห้อญี่ปุ่นดีที่สุด
ที่มียี่ห้อดีทั้งหมด
ฮะ
เพราะว่าเป็นทองแดงหมด
อันนี้การสว่านในราคาหลักร้อยคุณต้องระมัดระวังแล้วกันอย่างนั้นคุณอย่าคิดว่ามันถูกอย่าคิดว่ามันถูกแล้วมันจะดี
ใช่เพราะหินเจียขายกันอยู่300-400
หินเจียนี่นะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นั่นคือไม่ดีแน่นอน
เครื่องเจีย 300-400แล้วหนูขายมือสอง500มีคนมาเม้นบอกว่าซื้อใหม่ถูกกว่าแสดงว่าเขาไม่มีความรู้เลยว่า
ฮะ
ไอ้ถูกกว่าเนี่ยมันคือถูกยังไง
อยากรู้แล้วว่าคุยตรงนี้มันยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไปดูข้างใน
ค่ะ
อ่ะโอเคไปทีมงานพาไปดูหน่อย
ก็เป็น
นี่คือจริงๆนี่คือออฟฟิศเขา
ค่ะ
โอ้ดูชุดคุยนะมีชุดคุยด้วยไอ้นี่คือพร้อมที่ส่งออก
ค่ะ
เนาะมีพวกกระดาษนี่คือพร้อมแพ็คแล้วส่งคืนลูกค้า
ค่ะ
มีทั้ง
บับเบิ้ล
bubble ทุกอย่างทำเป็นเรื่องเป็นราวหมดเลยอะโซนนี้คือจะเป็นโซนที่หนูรับออเดอร์เหรอรับออเดอร์ตอนนี้คือมีเวลารับหนูต้องลงทะเบียนหรือออกใบเสร็จ
รับฝั่งนี้ มีใบรับซ่อม
ใบรับซ่อม
ใบส่งซ่อม
จะเป็นหนูที่ทำคนเดียว
ค่ะทำคนเดียว
แล้วซ่อมมา
ซ่อมก็ซ่อม
แล้วทีมงานพนักงานจ้างมันไว้ทำไม
บางทีมันซ่อมไม่ได้ก็มาเรียกหนู
ไม่ตายเห
หนูก็ต้องไปดู
ทำไมหนูเก่งจังเก่งจังเลยนี่คือตอนนี้คืออาณาจักรหนูแล้วคือไอ้เรื่องตรงนี้คือซ่อมอะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์จะมีช่างประจำตรงนี้เป็นวิศวะไฟฟ้า
เป็นวิศวะไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วหนูเองหนูไม่สามารถซ่อมได้
จะถนัด หนูก็ได้
ด้วย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่มาซ่อมมันตรงนี้
ไอ้ตรงนี้ที่จะซ่อมตรงนี้จะมีตู้เชื่อมจะมีสว่านมือพวกเป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเป็นแยกสว่านก็จะไปฝั่งนู้น
อ๋อ แล้วตรงนี้ส่วนใหญ่หนูทำอะไรบ้างครับในนี้
ก็จะเอาไว้แพ็คของ
แพ็คของรอส่ง
แล้วก็รับออเดอร์
ของนี่เราต้องไปส่งหรือรถมารับ
รถมารับค่ะ
โอ้ดีจังเลยต้องใช้คนส่งของอะไร
ของแฟด
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในอีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งนู้นไว้ทำอะไรครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นซ่อมเครื่องมือหนัก
ซ่อมเครื่องมือหนักไอ้นี่คืออะไรเอาไว้ทำอะไรเนี่ยตัวอัดไฮดรอลิก
ว่าต้องเปลี่ยนอะไร แท่นอัดไฮดรอลิกเอาไว้อัดลูกปืน
เอาไว้ จำเป็นต้องมีเพราะว่าเวลาพวกใช้พวกสว่านพวกอะไรต่างๆมันจะเป็นพวกนี้
จำเป็น อันนี้เอาไว้ถอดเฟืองหินเจีย
อ่าฮะ
แล้วก็ไว้อัดลูกปืนสายวาย
เท่าที่ดูน่าจะใช้เยอะแหละเพราะว่าเรื่องของพวก มอเตอร์พวกอะไรต่างๆของคุณสว่านมันต้องใช้กับตัวนี้โอ้เก่งจังเลยอ่ะโอบอยดูในคลิปตัวนี้คือตัวแรกของคุณพ่อ
ใช่ค่ะต้องใช้ แท่น ค่ะ
ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยทำไมพ่อถึงซื้อให้หนู
ค่ะ ก็เอาไว้ซ่อมสายจี้ปูนค่ะตัวนี้จะเอาไว้ย้ำสายจี้ปูน
สายไฮดรอลิก
ค่ะ
เพราะตัวนี้คือเวลาไฮดรอลิกเนี่ยมันจะเป็นต้องย้ำสายอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอดูน้องซ่อมหน่อยวันนี้หนูจะซ่อมอะไรบ้าง
ต้องย้ำสาย แยกแล้วกัน
ตอนนี้คืออาการตัวนี้คือมันไม่แยกก็คือเปิดดูก็มานั่งแกะเปิดตรงนี้ดูส่วนใหญ่แล้วการพวกนี้มันต้องทำอะไรยังไงบ้างหนูสันนิษฐานก่อนคืออะไร
ถ้าไม่กระแทกก็ต้องเป็นที่โอลิงลูกสูบค่ะโอลิงลูกสูบจะเสียบ่อยถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะแล้วอย่างลูกค้ามาบอกอาการไม่กระแทกเงี้ย ก็ต้องเช็คไฟก่อน
เช็คไฟคุณฝ้ายเก่งมากเก่งมากอยู่กับพี่ฝ้ายมานานยังลูก
อันนี้ลูกน้องคนแรก
นี่คนแรกเลยเหรอนี่รุ่นแรกเลยเหรออยู่พี่ฝ้ายมากี่ปีแล้ว
7-8 ปีครับ
โอ้โห
อยู่นานมากคนนี้สอนตั้งแต่ไม่เป็นอะไร
พี่ฝ้ายดุไหม
ไม่ค่อยดุครับ
ไม่ค่อยดุแล้วส่วนใหญ่ก็จะดุเรื่องอะไรถ้าดุคือถ้าคุณทำงานไม่ได้อย่างนั้นเราก็จะดุ
ใช่ก็ดุก็ดุไม่
แล้วส่วนใหญ่ที่เข้ามาในครั้งแรกที่เราสอนซ่อมมันคือเขาสอนอะไรเรา
ว่า สว่าง
ทำไมเราอยู่กับพี่ฝ้ายต้องนานอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
อายุ23
23โอ้อยู่กับพี่ฝ้ายกี่ปีตั้งแต่อายุ10คุณอยู่ตั้งแต่16เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเกเรไหมพี่ฝ้าย
ไม่เกเรก็ทำ
ก่อนหน้านั้นที่มาสมัครทำไมเขาไม่ไปเรียนหนังสือ
ครับจบม.3 ครับ
อยาก
ไม่มีอะไรทำครับ
มาช่วยทางบ้านเนาะอ่ะพี่ฝ้ายตอนนี้เปิดแล้วครับอาการเป็นยังไงบ้างตัวนี้
อย่างอันนี้เปิดมาก็เฟืองดีอยู่นะคะ
ครับ อ่าฮะ
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้ามันไม่กระแทกก็เป็นที่เฟืองตัวนี้ด้วยเหมือนกันตัวนี้ก็จะขบอยู่กับทุ่น
ลูกปืน อันนี้คือ
ถ้าเฟืองทุ่นรูดก็ต้องเปลี่ยนทุ่นด้วยค่ะ
ห้องยังเลยส่วนใหญ่แล้วเฟืองอาจจะว่าเราต้องเปลี่ยนเฟืองตัวนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเสียแต่ถ้าเปลี่ยนก็หลักร้อย
แล้วอย่างไอ้ทุ่นเนี่ยทุ่นตัวเนี้ย
ถ้าเป็นทุ่นนี่ก็หลักพัน
อ่าฮะไอ้นี่คือตัวสำคัญ
ใช่ตัวเนี้ยสำคัญ ถ้าตัวเนี้ยรูดไอ้ตัวนี้ก็รูดด้วย
แปลว่าตัวนี้นะมันจะไปอยู่กับมอเตอร์อย่างนั้นป่ะมันจะไปอยู่ในมอเตอร์ที่
ใช่มัดข้าวต้ม
มีมัดข้าวต้มอ๋อ
ค่ะ จะเป็นทองแดงแล้วมันก็จะทำงานอยู่กับฟินคอยตัวนี้
ส่วนใหญ่แล้วพวก body มันจะไม่ค่อยแตกใช่ไหมน้องฝ้ายไม่จะไม่ค่อยแตกแตกหนูก็มีอะไรเปลี่ยนี
แต่ก็ม เปลี่ยนทั้งเสื้อเลย
แล้วทุกวันนี้หนูไปซื้ออะไรมาจากไหนอย่าบอกว่าซื้อที่จีน
เสื้อ บางตัวก็นำเข้าเอง
นำเข้าเองแล้ววิธีตอนนี้เวลาวิธีนำเข้าหนูว่านำเข้าเป็นยังไง
ใช้ชิปปิ้งค่ะหนูบินไปเองเพราะหนูไม่กล้าสั่งออนไลน์
เหรอ
ทุกครั้งที่นำเข้าอะไรทุกส่วนหนูบินไปเองไปติดต่อโรงงานเองเลย
แล้วอย่างนี้หนูบินไปเราซ่อมแบบนี้หนูจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าเราเรื่องของฝ่ามันจะส่งมาใช้เวลากี่วัน
ก็เรานำเข้าล็อตแรกเรายังไม่รู้ว่ากี่วันพอล็อตสองเรารู้แล้ว
อย่างเคสเนี้ยถ้าหนูไปเอาพวกเสื้อเอาอุปกรณ์มาหมายถึงว่าหนูต้องไปกว้านมาเลยทีเดียวซื้อมาทีเดียวอยากได้อะไรก็รวมมาซื้อมาทีเดียวหรือว่า
อ๋อ ไปครั้งแรกเรายังไม่ซื้อไปติดต่อโรงงานก่อนพอเราได้ contact โรงงานปุ๊บเราก็สั่งออเดอร์เขาไว้เลยว่าเอาอะไรอะไรแล้วก็ทำการโอนเงินปุ๊บเรากลับมาเขาก็จะส่งตามหลังมาได้เลยมาถึงเราก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งมาทางรถ
ประกอบติดเลย เราก็มาเปิดตู้ที่นู่นแล้วเอาของมาได้เลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ของมันจะเยอะไหม
เอาเข้าทีนึงก็ตันสองตัน
โอ้โหแล้วก็เอามาขึ้นเป็นสต็อกอยู่ข้างบนนี่นะ
ค่ะอยู่ข้างบน
ดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวให้ประกอบนะน้องฝ้ายพามาดูเครื่องนี้หน่อยตอนนี้ก็เสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้วนะครับและนี่คืออะไรบ้างไอ้นี่คือเขาเรียกอะไรนะ
เครื่องกลึง
เครื่องกลึงเครื่องกลึงนี้มาได้ยังไง
เครื่องกลึงนี้พ่อซื้อไว้พร้อมไอ้แท่นอัดไฮดรอลิก
หนูใช้เป็นไหม
ใช้เป็นค่ะ
ยอมรับว่ะ
ที่ไปเรียนก็เพราะอยากใช้เครื่องนี้เป็น
อ่าฮะ
ตอนเรียนปวสใช่ค่ะ
อ๋ออยากใช้เป็น
อยากใช้เป็น
แล้วเป็นไงบ้างใช้
ตอนแรกหนูก็แค่กลึงปกติแต่หนูกลึงเกลียวยังไม่ได้ไอ้ที่ไปเรียนเพราะอยากกลึงเกลียวโดยเฉพาะ
กึ่งเกลียวนี่คือเกลียวกึ่งแบบนี้
ใช่ค่ะ
กึ่งพวกหัวน็อตพวกอะไรเงี้ยสตาร์ฟเกลียวใช่ไหมเขาเรียกสตาร์ฟเกลียวมันป่ะ
ใช่ค่ะ ตาเกลียวค่ะ
โอ้เก่งจังเลยอ่ะแล้วส่วนใหญ่นี่คือพวกอะไรไอ้พวกนี้มาก็คือซ่อมทุกอย่างคือถ้าเป็นเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้างหนูซ่อมได้หมด
ทุกอย่าง ได้หมดใช่หนูได้หมดไง
เก่ งมากเลยอ่ะมีอะไรที่มันที่โกบอยควรจะรู้มั่งกับเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมอันนี้สำหรับหนูแล้วมันยากอันนี้สำหรับมันยากที่สุดหนูซ่อมไม่ได้แต่ทุกอย่างหนูซ่อมได้หมด
หนูยังมองไม่เห็นว่าอะไรมันยาก
โอ้โหเก่งจังวะทำไมผู้หญิงคนนี้เก่งจังวะฝ้ายรู้ไหมเครื่องมือแบบเนี้ยโกบอยเห็นมาตั้งแต่เด็กนะพ่อโกบอยชอบสะสมมากไอ้เรื่องแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยบอยไม่เคยเอาเลยนะเราสำหรับเราแล้วเราเป็นอะไรที่เรามองว่า
ไง ค่ะ อืม
เราไม่ชอบแต่เราก็ไม่คิดผู้หญิงแบบนี้คือแบบทำไมเราไปสนใจอะไรขนาดนั้นนะฝ้ายชีวิตหนูที่หนูหันมาทำ TikTok แล้วยิ่งทุกวันนี้คือมีลูกค้าเข้ามาตลอดคุณพ่อเคยภูมิใจน้องมั้ย
หนูว่าพ่อภูมิใจแต่เขาไม่ค่อยพูด
เคยคิดอยากจะไปศึกษาพ่อแล้วไปช่วยคุณพ่อก่อสร้าง
ก็ยุ่ง ตอนแรกก็อยากไปก่อสร้าง
เอาอีกแล้ว
เพราะเห็นพ่อทำแล้วได้เงินแต่มาทางนี้ก่อนก็ถ้าหนูเลิกไปไม่มีใครทำแล้วตรงนี้
น้องตั้งเป้าหมายในอนาคตยังไงบ้างอยากจะไปได้ขนาดไหนยังไง
หนูก็อยากขยายสาขาแล้วก็อยากปั้นลูกน้องให้มันเก่งเท่าเราอยากให้ลูกน้องมันแก้ปัญหาอะไรเองได้
ลูกน้องนี่เราให้เงินเดือนตีเงินเดือนให้เขายังไง
ก็
แต่คนที่อยู่นานๆ
ไม่เท่ากัน
คุยได้ไหม
วันละ500
อ๋อให้วันละ 500ก็คือถ้าเก่งหน่อยก็วันละ 500แล้วหนูเปิดจันทร์อังคารจันทร์ถึ
ค่ะ ค่ะ จันทร์ถึงเสาร์
งเสาร์หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ค่ะแต่ช่วงนี้ไม่หยุดแล้วเพราะงานเยอะ
ช่วงนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันแล้วก็เปิดถึง2
อะไรอย่างนี้อนาคตวางแผนคืออยากจะรับพนักงานเพิ่มอีกไหมตอนนี้ปัจจุบันมีลูกน้องในมือกี่คน
ทุ่มเลยค่ะ หายากมากพนักงานหนูเคยแปะป้ายรับสมัครเป็นปีไม่มีใครมาสมัครเลย
อ่าฮะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ทำไมไม่ถามในออนไลน์
อันนี้ก็คือพ่อหามาให้
ถ้าคนในเรือนจำมาคนออกมาอยากจะมาสมัครงานกับหนูได้ปะล่ะถ้าแบบว่าออกมาจากคุก
ถ้ามีพื้นฐานมาก็ได้
เคยคิดว่าอยากจะแบบว่าไปจิตอาสาไหมบอกว่าไปสอนคนในเรือนจำสอน
ถ้าหนูเข้าได้หนูไปนะพี่
เอาเหรอ
หนูสอนได้
อุ้ยเชิญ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 อยากจะเชิญเลย
หนูอยากสอนให้เขามีอาชีพ
ดีจังเลยอ่ะหนูไปสอนไปเป็นจิตอาสาโอ้โหแต่งานที่นี่หนูก็รักตัวอยู่แล้วแล้วหนูจะไปสอนได้ไง
หนูก็ไปได้ถ้าสอนให้คนอื่นมีความรู้
ฝ้ายมองอนาคตคืออยากจะไปไกลแค่ไหนนอกจากขยายสาขาไม่ได้ขยายสาขาดิขยายห้องอีกตรงนี้อีก
อนาคตก็อยากเปิดสอน
อ๋อจะเปิดสอน
ใช่เพราะคนถามมาเยอะอยากให้สอน
อ่ะใครที่อยากสนใจอยากจะมาสมัครงานกับพี่ฝ้ายสำคัญที่สุดหนูต้องอายุต้องน้อยกว่าหนู
ใช่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอายุมากกว่าแล้วเขา control อะไรไม่ได้อ่ะโอเคเป็นคนพูดน้อยนะแต่ตั้งใจผมดูแววตาเธอเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากฝ้ายเห็นบอกว่าตอนนี้คืองานในส่วนนี้ทำด้วยไปหุ้นกับแม่ด้วยไปหุ้นทำอะไร
ค่ะ สวนอินทผลัมที่เพชรบูรณ์ค่ะอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ไปทำมากี่ไร่แล้วหนูทำทั้งหมด
60 กว่าต้น
60 กว่าต้นรายได้มันดีไหม
ใช่ ดีค่ะ
รายได้บอกไว้ได้ไหม
รายได้จะได้เป็นช่วงช่วงก็
อ่าฮะ
หลักแสนถึงล้าน
บ้าต่อเดือน
ต่อเดือนได้ค่ะ
ต่อเดือนเนี่ยนะ
ต่อเดือนได้
เดือนงั้นไม่ใช่60ต้นแล้วมั้งปลูก60ต้นรายได้คุณ 5-6 แสนไปไม่ได้
เฉพาะสวนตัวเองอะค่ะแต่ว่าเราก็ไปรับสวนใหญ่มา
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าเกิดสวนตัวเองนะ60ต้นรายได้คุณต่อเดือนเข้ามาเท่าไหร่
ค่ะ เฉพาะสวนเราก็น่าจะ4-5 แสน
60ต้นหนูเนี่ยนะ
ใช่เพราะต้นหนึ่งมันเกือบ100 โลพวงหนึ่งก็10 กว่าโลแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วโลเท่าไหร่อ่ะ
หนูขายแพงกว่าเจ้าอื่นหนูขายอยู่450
โอ้คุณเป็นคนขยันมากเอาเงินไปเก็บที่ไหนหมด
ก็เอามาลงทุนร้านเนี่ยค่ะ
ตั้งใจคืออนาคตตั้งใจจะซื้อตรงนี้เพิ่มอีกจะต่อให้มันขยายมันดูกว้างขึ้นหรือจะซื้ออุปกรณ์อะไรมาเสริมทับอีก
ขยายกว้าง ก็ตอนนี้หนูติดต่อไปเป็นตัวแทนของบอสกับมากิต้าและอยากมีห้องเอาไว้
เป็น shop
โชว์สินค้า
อ๋อ เป็นตัวแทนในการขายเหรอ ยากไหมเป็นตัวแทนมากีตาร์
ก็ติดต่อไม่ยากเท่าไหร่
แต่ว่าเขาจะมาเขาต้องมีเงินประกันมีอะไรต่างๆด้วยไหม
ใช่ค่ะ ใช่
มีโอกาสได้ไหมเป็นแนวโน้ม
รอตอบกลับอยู่
เราก็ตอบกลับอยู่ ก็ทุกคนครับยังไงก็ฝากน้องฝ้ายไว้ด้วยเนาะเพราะว่าเธอเป็นคนพูดน้อยมาก แต่ว่าชอบเข้าไปดูเธอซ่อมใน TikTok ชอบมาก แล้วตอนนี้คือในแพลตฟอร์มออนไลน์หนูทำยังไงบ้าง
ออนไลน์ก็มี TikTok กับ
คือ
Facebook
แล้วเวลาหนูทำแล้วใครถ่ายให้หนู หรือมี
ถ่ายเองถ่ายคนเดียว
เอากล้องตั้งเองแล้วก็พูดแล้วก็มา
ค่ะ
off scene เสียงใส่
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค น้องฝ้ายบอกว่าทุกอย่างคือไม่ใช่เป็นเรื่องยากทุกอย่างซ่อมได้หมดเลยฝ้ายบอกว่าฝ้ายซ่อมได้ทุกอย่างขอให้มาแล้วก็ราคานี่คือเป็นมิตรภาพเป็นราคากันเอง คือเราทำคอนเทนต์เราก็อยากจะถามว่าอะไรที่คุณซ่อมไม่ได้นางบอกนางซ่อมได้หมดเลยขอบคุณน้องฝ้ายมากขอบคุณน้องฝ้ายมากขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันนิดนึงทุกคนนะครับใครที่สนใจอยู่แถวชลบุรีระยองหรือเอางี้ทั่วประเทศแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามีพวกอุปกรณ์อะไรที่อยากจะซ่อมแล้วร้านอื่นมันซ่อมไม่ได้ เอางี้ดีกว่าเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดนะครับมาติดต่อที่พี่ฝ้ายได้พี่ฝ้ายติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 083 ค่ะ 078 1095 แล้วก็ใน Facebook ฝ้ายการช่างค่ะ
แล้ววันนี้นะฮะผมเหมือนจะรู้นะใส่เสื้อกลมกลืนเขามากคุณนึกว่าคุณเป็นพนักงานเขาด้วยยังไงฝากร้านน้องฝ้ายไว้ด้วยนะครับฝ้ายการช่างแล้วก็ทุกอย่างนะคือโกบอยทำคลิปเนี่ยก็คือ1อึ้งทึ่งนะครับโดยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับโด่งดังใน TikTok แล้วเราเห็นเขาซ่อมเขาเป็นผู้หญิงเป็นช่างซ่อม แล้วก็เปิดบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เพิ่งรู้ว่าโอ้นี่บริษัทของคุณด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับก็มาติดตามหรือสอบถามได้ที่ Facebook ของน้องฝ้ายก็ได้ฝ้ายการช่างนะฮะหรือ TikTok ที่ฝ้ายการช่างเหมือนกัน
ค่ะ
โอเค2แพลตฟอร์มนี้ครับหรือจะโทรมาตามที่อยู่ด้านล่างนะครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานน้องฝ้ายนะครับลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่ารู้สึกดีเห็นการทำงานของเขายังไงไปก่อนนะครับรายการเลี้ยงชีพครับสวัสดีครับ
ยัง ขอบคุณค่ะ